สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง การนอน นอนโต้ลมหนาวครับอยู่ป่ายางอยู่สวนยาง โดยใช้ รถนอนครับนี่ตัวนี้ครับ เป็นรถนอนอเนกประสงค์สามารถยกขึ้นยกลงได้เคลื่อนย้ายได้ เป็นรถโฆษณาก็ได้ นะครับ ยกขึ้นตัวนี้แหละครับนี่เห็นบ่ ยกขึ้นเลย โดยใส่ นี่ครับหมองนอน อืมหมองนอนกับหกหก สามารถนอนได้สองคนครับ นี่คือยกขึ้นไปว่างเลยครับมันสิพอดีกับแคบเลย เออสิพอดีกับกระบะเลยครับ ยามมื้อเช้าก็ต้มกาแฟ ต้มกาแฟกินแซ่บๆแซ่บๆอากาศเย็นๆอากาศหนาวๆ นอนฟังเสียงนกเสียงกา อยู่ป่ายางครับ อืม อันนี้คือมุ้งครับยามนั้น <laughs> อืม ยามมันบ่มีลมยุงกัดอืม ครับอันนี้สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจครับนอนอยู่ป่ายาง นี่นะครับเป็น อืมเขาเอิ้นว่ารถอเนกประสงค์เนาะเป็น เอ่อหม่องนอนครับอเนกประสงค์ ยกขึ้นใส่นี่ละใส่รถนี่เห็นไหมครับ มีอุปกรณ์มากมาย อำนวยความสะดวก สปอตไลท์ครับติดเต็มป่ายางกรีดลงไป ผู้ใดมักนอนเปก็นอนเปครับ ผู้ใดมักนอนเปก็นอนเป ป่ายางบ่หลายครับ แต่ว่าที่ภูมิใจที่เฮามี ป่ายาง ย่างอ้อมต้นไม้ ซื่อๆก็ได้เงินเพิ่นว่า ต้นยางซ้ำต้น เอ ที เอ็ม นะครับซ้ำตู้ เอ ที เอ็ม ป่ายางยามมื้อเช้าบรรยากาศเช้าๆอยู่ป่าอ้อยครับ ป่าอ้อยอยู่ข้างๆอากาศเย็นๆยามมื้อแลง นอนเบิ่งเดือนหงายอยู่ครับนี่ครับ ยกขึ้นยกลงได้ อเนกประสงค์ครับนั่นเห็นบ่ครับฐานขาตั้งมันมันสิพอดีกับแคบกับกระบะเลย นะครับบ่ใส่น็อตก็ได้ อืม ต้มกาแฟกินแล้วบาน กาแฟ มาตรฐานบ่ <laughs> กาแฟ โอ้น้ำน้ำร้อนคักกะยังวะ เอ่อกาแฟร้อนนะครับ กินกาแฟซะก่อน ยามมื้อเช้าต้องกินครับบรรยากาศนั่งกินกาแฟ เบิ่งสวนยางอากาศเย็นๆเสียงนกเสียงกาฮ้องแซวซะอยู่ นะครับ บรรยากาศ คนมักนอนนา คนมักนอนอยู่สวนอยู่ไร่ อืม อันนี้กาแฟครับอันนี้ปิดลงได้นะครับนี่ปิดลงได้ ยามเฮาสินอนเฮาก็ปิดฝาลง นะครับปิดฝาลง นั่นคือขาขามันสิพอดีครับแคบเลยครับขานี่ นี่ครับเห็นบ่ เอ่อยกขึ้นยกลงก็ได้สบายครับ อืมยกขึ้นยกลงก็ได้สบายสบายนั่น เออนี่ครับมาตรฐาน เอาไว้ซ้ำนี้เนาะครับคลิปนี้เนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ